สวัสดีค่ะ เพื่อนๆท่านผู้ชม วันนี้ทอฝันก็จะมานำเสนอมาชวนเพื่อนๆทานอาหารเช้าด้วยกันค่ะ อาหารเช้าเรามีข้าวสวยร้อนๆกำลังอบอยู่ในไมโครเวฟ แล้วก็มีไข่ไก่ ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่2ฟอง จากไก่ที่กำลังร้องเมื่อกี้เนี่ย ได้ยินเสียงร้องกรอเคลียร์ไปเนี่ยนะคะ แล้วก็เอาไข่มาตอก แล้วก็ ต้นหอมจะเป็นต้นหอม1ถาดที่เราปลูกไว้บนถาดไข่ไก่นะคะ ต้นหอมเอามาทั้งถาดเลยค่ะ เยอะมาก ด้วยความอยากทานก็เลยเอาทั้งหมดเลย วันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับผัดต้นหอมเลยค่ะ แต่เราทอดไข่นะคะ เป็นไข่เจียว ไข่เจียวที่มีต้นหอมเยอะมากค่ะ หั่นฝอยแต่ไม่ฝอยเท่าไหร่ เพราะว่าอยากจะทานให้มันเป็นไฟเบอร์ ก็เลยทำเป็นต้นหอมแบบหั่นฝอยหยาบๆ แล้วก็จะตามด้วย <laughs> อันนี้เป็นเรื่องของความอยากของตัวเองนะคะ อยากจะทานฟักค่ะ ฟักเขียว ฟักเขียวกับกระดูกหมู ต้มซี่โครงหมู ก็เลยซื้อซี่โครงมาแล้วก็ต้มฟักเขียว แต่ไม่เอาไส้ข้างในออก เนื่องจากเป็นฟักอ่อน ก็เลยหั่นเหมือนแกงส้มเลยเนาะ เนี่ยคือเราอยากทานแล้วเราก็ทำ เราทำของเราเองแล้วเราก็ทานเราเอง ยังไงมันก็อร่อย เพราะฝีมือเราเอง ว้าว <laughs> นะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่กำลังควันฉุยๆเลยค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ อาหาร2อย่าง ต้มฟักเขียว กับกระดูกหมูซี่โครงหมู แล้วก็ไข่ไก่ทอดไข่เจียว ไข่ฟู มันไม่ฟูหรอกค่ะ เป็นไข่เจียว ใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่งเนี่ย ใส่ต้นหอมด้วยความภาคภูมิใจที่ปลูกเองค่ะ Tofan 64 ชาแนล ค่ะ เชิญชม เชิญทานด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ